แต่เดียวรู้ว่าสามท่ออยู่ตรงไหน
ใครมาเติมดิ้งได้ปะรถเขาจะพังอ่ะไปแล้วไหวเปล่า
อยู่ไหน
ไหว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 
พี่ดิ้งมาตรงนี้สนามม้าสนามม้าสนามม้าเร็ว
ป้นมันเลย
ข้างบน
ป้นไปป้นไป
พี่ตารออยู่ข้างหลังนะ
ได้3คนเร็วๆ
ป้นป้นป้น
นั่งไปพี่ดิ้งหนูกัน
บนด้วยใจเย็นข้างบนมีนะ
ข้างบนก็มีปืนมันอยู่นะ
สนามม้าเร็วๆมีใครมาเติมได้ไหมคนสามคนพอ
เดี๋ยวเกลไปเองสนามม้า
ได้ไหมอ่ะดิ้งดิ้ง
ไปสนามม้า
สนามม้า
กำลังไป
แดงชมพูวอดอ่ะ
เพื่อนมันเหลือสองคนเพื่อน
เช็ครถหน่อยเช็ค
มันเหลือสองคนตรงนี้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 
เอาศพมาลงแล้วกลางฮาคีได้นะ
สองคน
ต่อหัวได้ยังอ่ะนี่เลยพี่ให้พี่
โอ้ my god
อยู่ที่ดิ้งอ่ะ
ไปตรงนี้น่าจะรอ
เลยห่อเลยเพราะว่าอันนี้มัน
ฮาคีมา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 เข้าไปด้วยเราเปิดมีดวางนะวางนะวางนะเปิดมาเยอะเปิดมาเยอะกลางฮาคีเลยเข้าวงเอาศพเข้าวง
ขอมีดยัดได้ไหมด้านหลังรีบเลยมีดยัดมีดยัดเอามีดยัดเอา
นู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 
เอามีดยัดเอา
ปืนเขามา
ฝั่งพี่บดดิ้งฝั่งไหนอ่ะอ๋อเนี่ย
ไงเดวอยู่เนี่ย
ระวังปืนเขานะปืนเขามา
ตรงนั้นรีบปิดเข้าวงมารีบปิดแล้วเข้าวง
อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงเขา
เกลลงไปชุบเกลลงไปชุบ
เอาเข้าวงเอาเข้าวง
พี่ลงหน่อยเกลเล่นปืนเนี่ย
EMP มันรถพังเนี่ยตอนนี้แป๊บนึง
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
กระสุนกูหมดไอ้สัตว์
ฮอฮอฮอ
มันตายสอง
ไว้ห่อทิ้งไว้
ได้หมดเลยห่อเลยว่า EMP หรือเปล่า
เกลได้เพื่อนเราขึ้นรถนะ
คนถือศพคนถือศพขึ้นรถได้ไหมคนถือศพขึ้นรถเตรียมซ่อมรถมึงฟังเตรียมซ่อมรถแล้วก็จอดรถไว้เลย แต่ละคนน่ะ
มาตรงดิ้งนะ
แต่ใครถือศพอะถือศพบนรถนะถือศพบนรถมันดึงออกไม่ได้
ไม่ได้ว่ะ
ใครอุ้มได้ป่ะเวลาคุกปินจะหมดว่ะคนอื่นอุ้มหน่อยมาเอาศพหน่อยมันได้นะจังหวะเนี้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
ตำรวจอยู่บนเขานะตำรวจอยู่บนเขา
พี่มาช่วงตรงไอ้นี่ได้ไหม
เกลขึ้นรถได้ปะเกล
เอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
ได้พี่กำลังไป
มันรถตรงไอ้นี่ได้นะตรงไอ้นี่ได้นะ
ต้องการ
มาหน่อยมาหน่อยเขามาเยอะเลย
สนามม้าหน่อย
คาสิโนได้เลยโอ้ยเรา
ขายไฟสักเอาศพมาเอาศพมาให้กู
อยากโดนยิงจังเลยเฮ้ยเอา
มันเยอะอะตรงนี้มันเยอะ
กินแซ่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเหี้ยตรงนี้เยอะจัดอะ ดูคนเขาดิ จริงๆหนูอ่ะจะเล่นปืนในรถเว้ยแล้วก็ให้เพื่อนลงอ่ะ มีเพื่อนมาละเพื่อนมาละ
เฮ้ยโอ้โห เหี้ยเอ้ย
มันชุบไปละ ยิงหน่อยยิงแม่งมีคนยิงวะ
เอาตบมาตบมาพา
บ้านทำบ้านทำบ้าน
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนเพื่อน
มาคาสิโนได้ป่ะเพื่อนโดนเยอะเลย
ลงเลยลงเลยลงเลยลงลงลง
ลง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 ช่วยพี่ดิลงให้หมดไปเลยไป
พี่ช่วยหน่อย
ด่ามันด่ามัน
ช่วยหน่อย
ตายไหมไม่ได้ตายมันเหยียบ
เบบี้บีรวมกัน
ฟังกูไปซบ
ร้องสิมึงร้องสี่ควาย
เดี๋ยวพุ่งได้
ไม่ได้
กันหน่อยเฮ้ย
กูอะไรไอ้สัตว์
นี่กูเดินไปทางไหนกูก็เจอแต่เขา
กันให้มีหน่อยกันให้หน่อย
เพื่อนเพื่อนดึงศพให้หมด สไลด์ลงมาได้ไหมครับ
ลงไปแล้วพี่
ออกด้วยออกด้วย ให้หมดเลยพี่ไประงับให้หมดเลย เอาให้หมดเลยพี่ตรงเขตตรงเนี้ยออกให้หมดเลย
เพื่อนชุบแล้วก็ตายกันหมดเลยเหรอ ชุบแล้วก็ตายชุบแล้วก็ตาย
มันไม่เกี่ยวระยะ
ปืนไม่มีด้วยแหละ ปืนไม่มียิงให้ด้วย
กันพี่ไว้กันพี่ไว้กันพี่ไว้
เรามาช้าด้วย
ดูเพื่อนด้วยข้างหน้าชุบเพื่อน
เบบี้บีชุบเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนก่อน เอาเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน แย่งศพมาเลยจากมือ
ชายล้วน
เจอใจล้วนอะใจล้วนไงไม่ใช่จริงล้วนเหมือนพวกมึงอะที่กระจอกไอ้สัตว์
เจ๊เจ๊เจ๊
เหี้ยอะไรอะพวกกูใจล้วนอะเป็นควายอะไรมึงอะวิ่งใครเรียกมึงเจ๊ใครเรียกมึงเจ๊ไม่มีนะเขาเรียก
ไม่ขอโทษ
วิแผนที่กูขึ้นนะทำเชี่ยอะไรเนี่ย แผนที่นะแผนที่ เดี๋ยวเพื่อนเกิดแต่กูตาย แม่งคลิกเมาส์เยอะ
เนี่ยสี่แยกสี่แยกสี่แยก
แผนที่มันขึ้นมา
เอาศพมา
มีรถเขานะตีแปะเขาอ่ะ
มาในวงไหมก็ผมแทงนะ ปล่อยศพออกมา ปล่อยศพ
มันมีเคสเพื่อนเรากดเคส
เราเข้ามามันเอาเคสไอ้มะนาวเข้ามา
ไม่คือมันเหมือนเป็นไฟแบบ ที่แบบว่ามาก่อนด้วยไงเพื่อนยังไม่ทันตั้งตัวแล้วค่อยๆมาค่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะ
ไวนะเว้ย
โคตรง่ายอ่ะจิวจัด
ไอ้มันเคสมันมาแล้ว บอกอยู่ให้
กลับมาอุ้มแล้ว เย้ย
โอ้ยไปพี่ผมไปด้วยดิผมไปด้วย
ไม่ไปกับทำไมลิมิเต็ดที่แตกธรรมดา
ไม่
ไป
ผม
ไปพาวรถเหรอ
โดนอุ้มอยู่ดิผมมากับซัมเมอร์โดนอุ้มอยู่ผมเพิ่งรอดมาจากวง
ลากมาระงับได้หมด
ไปด้วยกัน
ไอ้ตะกายไอ้ตะกายเอาน้องไปด้วยได้ป่ะ
มันไม่ได้อยู่ในวงนะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวงนะเนี่ยดูดิ อะไรอะวงอยู่ตั้งตรงนู้นอะ
เอาศพมา
วางศพแล้วจากพื้นที่ด้วยวางศพนะครับ
ปล่อยศพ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 
วางศพนะครับ
วางศพนะครับมาเร็วจัด
โรงพยาบาลตีอุ้มกลับโรงพยาบาล
ไม่มาเร็วจัดไอ้เหี้ย
ไอโดน EMP อยู่นิ่งไหม
EMP ออกไม่ได้ครับคุณตำรวจ
EMP อยู่นิ่ง
นิ่งไว้ใช่ไหม
รอจนกว่าวง EMP หมดแล้ว
ไม่ผมโดน EMP ผมต้องออกไง
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ไม่คือรถนี้ใครไม่มีรถมันคือรถกูมึงออกมาฮะ
ขึ้นมาน้องขึ้นมาน้อง
EMP หมดแล้วออกไม่ก็ไปกับเพื่อน
ขึ้นมาก่อนขึ้นมา
ผมไปกับเพื่อนก่อนได้เลยครับ
ไอหัวชมพูมันจะอุ้มศพกันเมื่อกี้หนูเห็นว่ามันเป็นคนชั่วค่ะ
พี่อยู่นี่ตรงหน้าสามท่อเองเดินมาอีก ทางเข้าสามท่อ มีหมอกำลังเอากับโรงพยาบาล ไหนตีอยู่ไหนตีอยู่ไหน
ยิงใคร
เดี๋ยวพี่ไป
ยิงทำไม
ตรงไหน
ถ้าฮาร์ดไม่หยุดตีผมตีหมดเลยนะ
ไม่หยุดตีเลยค่ะคุณตำรวจฮาร์ดมันไม่หยุดตีค่ะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับคุณตำรวจ หนูไม่เห็นศพ
เอาไปแล้วเขาเอาไปแล้ว
โอเคจ้ะ
มีข้างล่างคนหนึ่ง
หมอข้างล่างหนึ่งศพ
โดนจับซะ
ตอนนี้ไม่น่าได้แล้ว
คนที่อุ้มเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเอาไปผมขอคุยก่อนคนที่อุ้มนีออนสีเขียวอะครับมันมองไม่เห็นต้องอาจจะรีบประมอยผมหน่อย โอ้แต่มีด
ขึ้นมาได้เปล่า
ขึ้นได้ขึ้นได้
คุณหมอครับคุณหมอครับ
ครับ
bbb ครับเขาหาแจ้งมาว่า คนที่ขับนีออนสีเขียว ล่องหนนะครับ เห็นแต่มีดครับผมเขาแจ้งมาอย่างนี้นะ ขอบคุณครับคุณหมอ
ไปเลยไปเลยโรงพยาบาลโรงพยาบาลเถอะ
แต่เราอะรวมยังไม่หมดเลยดูดิ เหมือนคนเราอยู่ข้างนอกด้วยอะ
ขอหมอหน้าวอน ขอหมอหน้าวอนหน่อย
792ครับ
แยกเคสเร็วทุกคนทำงาน
ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ
เอามาจากเขตในเมืองนะ
ปะ
ขอบคุณนะพี่หมอ
ครับผม
ขอบคุณครับ
กาดครูดาวมี
ไก่โคดาวเลยค่ะถึง
อยู่ได้ถึง 48 นะคะ
ขอคนดูในห้องนอนเตียง
มีผู้กรณีนะพี่
ไฟตรงเมื่อกี้ดิ้งพาเสียเลยว่ะตรงนั้นนะถ้ามันมีบอปืนมากับดิ้งอีกอะดิ้งว่าได้เลย
ใครอุ้มอยู่เมืองบน
เราเพื่อนเรามาเติมเราได้เล่นไปก่อนนะ
ไปไหนไป
เราไป
อยู่
โรงพยาบาล
เกมพี่
บอกเลข48นะ8 นาที
ออกพร้อมกันเหรอ
มีอะไรเรียกนะ
ไม่กูว่าได้ไฟหน้าโรงพยาบาลแน่เลยอ่ะมึง
แน่นอนพี่ไฟใหญ่อยู่แหละมันน่าจะมา
เราว่าหน้าโรงพยาบาล
พี่ครับต้องออกจากเขตแล้วครับเมื่อกี้มีเพื่อนออกจากเขตแล้วครับยกเลิกดาวแล้วครับ
อุ้มไหมอะไรอ่ะ
ขอแจ้งออกจากเขตให้หน่อยครับเมื่อกี้มีเพื่อนออกไปแล้วค่ะต้องออกแล้วครับ
อย่าเพิ่งตอบ
ใครออกเหรอครับ
มีคนวิ่งออกไปแล้วครับเมื่อกี้มีคนออกจริงๆค่ะ มีคนวิ่งออกไปแล้วฝั่งตรงข้ามเลยครับ
เพื่อนนะแล้วก็
ไปฝั่งนู้นเหรอคะ
ครับผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดมีคนวิ่งออกไปแล้วจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ คุณหมอสักครู่นะคะ
ผิดไม่ใครออก
มีคนวิ่งออกไปแล้วครับ
ยังไม่มีใครเลยถ้ามีป่านนี้เขาคงตีเราไปแล้ว
ใช่ครับใช่แล้ววิ่งกลับเข้ามาค่ะ
อยู่หลังเสา
เอาใครอะครับ
เยอะ
กูเหรอวะไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหม
จำได้ไหมครับสีอ่อนสีอ่อนนี่คือใครเหรอครับ
ก็แค่ยื้อไว้
ฟ้ายื้อไว้
ไม่มี
ออกมาครับผมก็ออกมาครับ
แล้วก็ด่าแม่งเลย
ไม่มีนะคะหมอ
ไม่มีนะคะหมอ
มีครับมี
นอนกันหมดเลยครับหมอ
ไม่มีค่ะหมอไม่มี
ลงอยู่ตรงไหน
หน้าโรงพยาบาลมีคนออกไปแล้วค่ะสักครู่
คุณหมอ
ตรงโรงพยาบาลโรงพยาบาล
มาถึงเราบอกให้ออกเราบอกเลยนะคนที่มาเติมอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้จ่าย
มาเลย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 
ให้คนแล้วเหรอ
มาเลยเขาให้ออกแล้วมาเลยพี่
เยอะนะ
มีปืนบอกว่าไอ้เหี้ยเบิกรถได้ปะ
คือเขาเอารถออกไม่ได้นะ
ไปไม่ได้
ได้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้เลย
ข้างหลัง
เอายัง
แล้วปกติเข้าเวรเวลานี้เหรอคะ
เราต้องบ่งเลย
ได้งั้นเราต้องบวกเลย
ได้เหี้ยแทงมาเลยไป
ไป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 พี่บี
เปิดเปิด
นี่กูเอาปืนเลย
ไปอยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหนอะ
ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ฮัลโหลยังไม่มีใครวาง EP เลยอ่ะสวย
ใช่ป่ะพี่จะได้ไปเติมเพื่อนต่อไปเลยพี่ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปช่วยเพื่อนเลยสู้ๆนะ
หลังบ้านไม่มีนะ
มันมากักหน้าโรงพยาบาลนะมันกักอยู่หน้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลกักหน้าโรงพยาบาล
พี่มาเก็บตัวหลังหน่อย
มันกักอยู่หน้าโรงพยาบาล
โอ้มือตาแดงอีกกู
อย่าอุ้มศพเล่น
กักอยู่หน้าโรงพยาบาล
ใครไอ้ปืนบนไฟอ่ะเล่นยิงให้เพื่อนชุบหน่อย
ไหมตรงนั้นอ่ะ
ชุบแล้วเกิดละเกิดละเกิดละจะมีเยอะดิ
ไปหาดิโซไปหน่อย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 
นั่นคนมาแม่บีชุบเพื่อนหลังไฟโอ้โหกูเดินไปไม่ได้กูโดนเบิร์ด
ขึ้นมาหนึ่งคันนะ ที่สวนกับมันตรงค่ายทหาร
มาจุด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 
หลบหลบหลบ
ชุบเพื่อนหน่อยเบบี้บีชุบเพื่อน มึงกูเดินขึ้นไปไม่ได้
กลับไปเติมลง
ยืนไวจังวะ
ศพนะถ้าเราเจอศพเพื่อนเราไล่ยิง
ด่าโง่ไปเลยไม่ต้องดื้อ
ชุบเพื่อนเลยจุ่มเลยจุ่มเลย
ย้ายศพน้องย้ายศพย้ายศพ
ย้ายศพมาดิ
พีนะครูเข้าไม่
โอ้ยเฮีย
รถพัง
พวกเพื่อนกันนั้นเดี๋ยวเดินไป
โง่อีก
กระจอกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ทำไรทำไรไอ้ตัวฟรี
ทำนี่อะไรทำนี่อะไรศาสตร์นี่อะไร
ฟังกูย้ายศพออกจากรถให้หมดฟัง
ย้ายศพย้ายศพน้องย้ายศพน้อง
โอ้ my god ลุงนัท
มาสามแยก
ลุงนัท
กี่ไฟกี่ไฟก็เหมือนเดิมอ่ะพวกมึงอ่ะ
ขอบคุณนะ
ช่วยเคสเพื่อนด้วยนะไม่อยากให้เขาได้แต้ม
ขอบคุณนะ ขอให้ได้กลับเป็น10 เท่าพันเท่าขอให้ร่ำให้รวยให้ใหญ่ให้ยาวนะนะ
เหมือนเดิมจ้ะ กี่ไฟกี่ไฟก็รู้มือ
อุ้ย คุณลุงได้โอนเงินมาไหมอ่ะ donate กาชาใช่ไหมคะ ลุงได้ donate กาชามาให้หนูไหม
กล่องมาไง
เมื่อกี้เห็นแวบแวบ
มีกล่องครอบมา
ไม่มีใช่ไหม
เหลือกล่องเดียววิ่งเข้าไปซื้อในโรงพยาบาลดินี่ไม่ได้นี่หว่า
อ๋อไม่ใช่
โดน EMP หมดเลยรถโดน EMP หมด
ไม่แล้วผมปิดตัวชุบอยู่
พวกในวออย่าเพิ่งมาล้อกันอย่าเพิ่งมา
เขาหลุดนะเออช่างมันมันจะหลุดอะไรหนูกำลังดีใจอยู่
ว่าไงครับไม่ได้ครับไม่ได้
โอเคค่ะ พี่ครับขอ
เดี๋ยวค่อยไปดู ไม่ได้สนใจอ่ะ ดีใจกับของขวัญอยู่ สนใจทำไม เล่นให้จบจบไปอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลตรงพี่เยอะเลยศพเยอะเลยศพเยอะเลยตรงพี่ศพเยอะเลย
เดี๋ยวก็โดนซ้อนแล้วนั่นน่ะ
ไอ้รถยังไม่ได้มีเลยยังไม่มีรถเลยพวกพี่อ่ะ
46
เขามาชูเพื่อนอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ย โอ้ยอย่าชนได้ไหม
มาเร็วมาเร็ว donate รถทองกันต่อค่ะทุกคนเผื่อได้
ขอโทษขอโทษใครอ่ะขอโทษนะอีโว
ยังเหลืออยู่3 คันนะคะ donate นะคะรถทองให้น้องมิเดลนะ donate รถทองให้น้องมิเดลค่ะ
ใครอ่ะ